จัดอาหารใส่ปิ่นโตเนาะ ถวายพระเจริญพุทธมนต์มีหยังแหน่ มีไก่ย่าง มีทอดไข่ มีตำบักหุ่ง มีข้าวเหนียว มีแกงขี้เหล็ก มีซุปหน่อไม้ น่ะมีแต่ผู้งามๆมาเฮ็ด รับรองแซ่บบ่แซ่บตีผู้ตีผู้ตักเด้อ <laughs> บ่แซ่บก็ตีผู้ตักพี่แหล้วตีผู้
ตักมาทำน้ำลายเหี่ยใส่
ตีผู้แพ็คนี่ล่ะเอ้า แม่นบ่ มีซุปหน่อไม้ของแม่งาบ่ของแม่หญิง
ของแม่หญิงค่ะแก้วของแม่งา
ของแม่หญิง แจ่วแม่งา
สมพักบ่ได้เอาใส่
สมพักบ่เอาแม่หญิงแม่งานเด้อนี่เด้อแท่นยายแดงยายแดงไปเที่ยวเมืองนอกอยู่
แม่แดงแม่แดงได้มากอันนี้
แดงผลไม้เด้อค่ะได้แดง
ติ แม่แดงได้อัน
มาก
ผลไม้บ่
ผลไม้
แคนตาลูปแคนตาลูปบ่ได้ใส่
สองอย่างนั่นแหละค่ะของแม่แดง
เอาได้
เพิ่นสั่งหนักสั่งหนาเด้ค่ะว่า
เพราะว่าบอกคนแล้ว
ติ
ให้เฮ็ดมา
โอ้ได้ได้ขอขอบคุณหลายๆ
ลูกเคยเพิ่นจะเลยจัด
มันหลายอย่างเลยใส่บ่สนะเด้อผู้ใดครูบาอาจารย์ที่ได้รับปิ่นโตไป
หนูรีบใช่ไหมนี่
ว่าของคือบ่ครบมันหลายจักสิเอาใส่ไส
หนึ่งขวดสอง
คักตรวจ
มันบ่คือกัน มันแนวใส่
หนูรีบหนึ่งขวด
มันมีหลายอย่างมีออม
ข้าวเกินไปหรือเปล่า
อะไรนะ
อันนี้มันเยอะ
อันนี้แกงเนาะแกงขี้เหล็กใส่แคบหมูจาก
แกงขี้ลูก
ลำพูน เอ่อเห็ดเพาะจากคณะหาปลูกไว้แต่โดนแล้ว
มันจะเหี้ย
<laughs> เต็มกดอยู่ผัก
นี่แน่
เห็ดเพาะนั่น
มีตัว
แล้วก็มีแคบหมูมีเห็ดเพาะแล้วก็เท่านั้นล่ะ แล้วก็ มีซุปหน่อไม้เนาะ ในสมเพชรก็มีอันผ้าเนื้อ ทางพุ่นก็มียายรัตดากับโยมวลัยทิพย์ก็มีตำบักหุ่ง
โอเคค่ะ
ไก่ย่างของสำนักพุทธนี่ล่ะ สำนักพุทธให้
อย่างของเสือเหลือง
สำนักพุทธให้ไก่ย่างมาหลวงพ่อไปหาเองพูนอยู่เขาสวนกวางมัน <laughs>
นี่ไม่ต้องรีบคาดเอา
เอามาแต่เขาสวนกวางพุ่นล่ะ
เอาเอาเด้อ เสือเหลืองเลยเอาบ่ มันเอาบ่
ว่าเป็นอย่างมันหลายอยู่อย่าเฝ้าไปกินให้ให้ไปถวายกลับมาก่อนรอบมัน กลับมาค่อยกินมันเหลือเยอะแยะ
คือเขา
อันนี้ถวายพระ เอาถวายพระตักมันหมดเลย อืม
ตักไปเลยค่ะตัก
ตักใส่ถ้วย
หลังจากพระเจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วถวายแล้ว ก็เชิญสำนักพุทธเชิญเจ้ากรรมการเจ้าหน้าที่มาจัด
อันนี้มันขยะใช่ไหม
มาจัดสถานที่อัน
ฟังว่า
เอ่ออย่างงานทุ่งเนาะ จัดประดับผ้า
ถ้วยไหม
เต็นท์ของอันสำนักพุทธ ไผว่างก็มากินน้ำกันเด้ออยู่คณะหายล่ะ ตามอัธยาศัย คันอยากแซ่บกว่านี้ก็ไปยุดเหลาพุ่นล่ะแม่นบ่ ร้านแล้วแซ่บก็ไปเอาโลดตามสบายใจ <laughs> แซ่บตามธรรมชาติก็คือคณะหานั่นล่ะ
เอาถุงมา
มีอยู่มีอยู่
เอาอันนี้
บ่อันนั้นเสียไปแจกกันทั้งพุ่นทั้งตลาดพุ่น ใส่เพี้ยนน้ำเหลือหลาย รับรองแซ่บบ่แซ่บให้ตีพุดแกงพี่ละผู้เว้าอยู่นี่ล่ะ <laughs> แกงซอยกันนี่ล่ะเทิงยายโค้งยายทุกคนล่ะ คน ข้างนอกก็ยำบักฮุง
อันนี้เพิ่นมาแล้วเขามา
เขาเมาเสียใจเด้อเรียบร้อยแล้วใส่แพ็คเรียบร้อยแล้ว ใส่แล้วเด้อ
หลวงพ่อใส่แล้วบ่
เอาไปใส่อีกไปไปเพิ่มไปไวๆมันเพราะว่านัดสามโมงบ่นัดสี่โมงอีแม่ นัดเป็นเวลาบ่แม่นนัดเป็นผิดเวลาโอ้ยเย็นดีเนาะข้างนอกแม่
เย็นจนหนาว
เออเย็นเย็นเย็น นี่อันตำบักหุ่งใส่อัน พูดล่ะเพิ่นสิตั้งโรงทานข้างนอกเพิ่นสิหาปัจจัยสร้างโรงเรียนซอยเพิ่นสิไป แจกอยู่ทางนอกตลาดพุ่น อยู่บ้านโยมหงโยมโอ้อันยายหง ของโยมหมวยตลาดบ้านห้วยล่ะหมวยสองหมวย <laughs> หมวยนึงก็กำลังสับบักหุ่งอยู่ นี่แฝดคนละฝาเด้อนั่น
หลวงพ่อตั้ง
แฝดคนละฝาคือคือกัน จะ
ไม่จะได้ไปเยี่ยมจะร้องด้วย
ฮะ
อุ้ยแล้วดีใจคือหยัง
เอาเราดีใจเราอยาก
บ่เอิ้นเนาะสิไปนำ
นั่น
รู้ดูว่าสิไป
คันส่วนเราก็ทำท่าปานนั้นนี่นี่เนี่ย
คือน้ำตาก็ลวกเวลาจะร้องแล้วดีใจหลายน้ำตาลวกแล้วแหละ
สันหน้าหันหลังสันโดดโดดเดดไอ้รอง
เฮ็ดหยังก็บ่ถูก
<laughs> อยากเฮ็ดอยากหาแนวให้สันโอ้ยหลวงพ่อสิฟ้าวไปธุระซั่นดอก
คือไปถือก็ซั่นน่ะ
เอาเป็นสิบ่ถูก
โทรเอาเนาะโทร
ถามเอาสถานที่อันตปะก็ถามนำทางไปเรื่อยแหล้ว ไม่ยากสมัยใหม่ไม่มี จี พี เอส อยู่ถ้าหลงทางก็หลงไปนำมันนั่นล่ะสามรอบสี่รอบ
แอนครับรถเก่งขนาด
เก่งขนาดยังว่า
ว่าอยู่
สุดยอดยังว่า บ่ได้ย้านบัดนี้หลงหลงเมืองอุดรพี่ดอก <laughs> เออถามไม่ออกไปซั่นละคนมักเว้ามักจะ เอาทางในมาทันอยู่เด้ออั่นข้าวเมาข้าวเมาบ้านผือบ่หรือข้าวเมาเมืองอุดร แล้วเขาเอาใส่อย่างนี้ละหน่อยก็ได้ใส่ในอัน
แกงหน่อไม้สดอันส้มผักกับขั้นเองนี่นี่
เออ เอาไว้ก็ได้มันมันหมดแล้วมันเอาตาใส่เพี้ยนก็ได้ไหม โยมจันทิลาบ่ โยมหยังก็ลืมชื่อ <laughs>
เจนนิเฟอร์
เจนนิเฟอร์เออเจนนิเฟอร์ <laughs> ขอโทษมันก็จังซี่ล่ะมันหลงมันลืมมันหลายคนโพด นั่นใส่เรียบร้อยแล้วก็สวยงามตาปิ่นโตสำนักพุทธถวายวันนี้พระเจริญพุทธมนต์สิบรูป ได้บุญนำกันทุกคนล่ะเด้อใส่อันละนิดละหน่อยบ่ได้ใส่สุฐานดอก ซุ่มเหลือนี่ก็ไว้ถ้า ถวายพระตอนเพลนำแล้วก็ ให้กรรมการที่เพิ่นมาซอยงานนั่น จัดสถานที่ เต็นท์ของสำนักพุทธในงานทุ่งศรีเมือง คณะหาเด้อลงท่านคณะหานี่ ทานคณะห้า บริการวัน อาหาร ถวายพระ มีเพียงฟังพร้อมต้นคือเปิดดีท่านมีอาหารเหลือ บ่มาเหลือดอกเพิ่นเอาตั้งมาถวายพระ ถวายเพล ซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้ผัก อาหารบิณฑบาต นี่ถวายสามเณรมงนี่ คุณแม่บัวลำมาลีเฮ็ดหยังอยู่นี่ <laughs> เอา ใกล้สำเร็จแล้ว พอดีโอ้สามโมงกว่าวันนี้นี่ สำนักพุทธสามโมงจะครึ่งแล้วนะ ไปไปยกไปนู่นล่ะ รัดของแม่บัวลำได้เด้อท่านพนังอยู่นั่นแม่บัวลำ อันนี้ของแม่นางมาริวันตักไปใส่ปิ่นโตแล้วส่วนหนึ่ง มีอย่างอีกอันนี้ปิดไว้ก่อน มันสิจืด ซุปหน่อไม้ของ อันนี้แกงอ้อมอิหยังบุแกง แกงหน่อไม้โอ้แกงเห็ด <laughs> เอ้ยไป เรียบร้อยแล้วทางนี้บัดนี้ไปส่ง สำนักพุทธผู้ใดมารับเอาล่ะปิ่นโตคือว่ามาถือซอยกัน เออไปสั่นยกไปเน้นไปยกซอยกันด้วยล่ะ รถจอดอยู่ไสไปเน้นไปยกไป จักมันเอาผ้าคลุมมันมันเจียมันคือจังจังบ้านนอกคักเนาะเน้นก็ได้ ไปยกพระนิมนต์ ยกไปใส่ด้วยกันเอาบุญด้วยกันไปผู้ละอันสองอัน เอาไปใส่รถสำนักพุทธไปศาลา เออนั่นบุญนำกันบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นก็เอาบุญนำกันนั่นล่ะ มันบ่เหี่ยดอกมันใส่ถุงไว้อยู่ เอาขอบคุณหลายๆเด้อที่มาใช้บริการ สำนักพุทธก็ได้ ขอบคุณที่มาใช้บริการระหว่างว่าจะมาทานอาหารเที่ยงด้วยกันอีกเด้อ
มาเด้อเพิ่นเฮ็ดอาหารเที่ยงมาให้สัตว์
ไปว่างเอามากินนำกัน เอาสาธุ สวดมนต์แล้วก็มานำกันอีกตำบักหุ่งเต็มอยู่พี่